ตำถั่วตำเองนะคะ เตรียมน้ำไว้ นี่น้ำตำถั่วค่ะ จะทานค่อยตำนะคะ สักกระเบือไม่สวยเลย สวยๆ จะทานค่อยตำค่ะ ตำแล้วก็เอารวมกันนะคะ ตำถั่วค่ะพ่อบ้านชอบต้องมีทุกมื้อค่ะ
ต้องทรงพระดำเนินไปตามป่าเขาและลำห้วย หลายครั้งที่พระบาทบวมและเจ็บ แต่ก็ไม่ทรงย่อท้อ
ฟังกันช่วยกดไลค์วิดีโอนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามช่อง Infinity File ไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางทีมงานของเราจัดเตรียมไว้ให้ครับ ในขณะที่พี่ชายทั้ง 3 คนได้บุกเบิกเส้นทางของตนเองอย่างมั่นคงแล้ว
แกงเหลืองปลาดุก อาหารใต้
น่าจะน็อก
เล่นแบบบ้าๆบอๆมากม่อนฝ้ายเขาชอบเล่นทราย
โอ
เออ
โอรีบไปได้แล้วลูก
เดี๋ยวจะจัดการเรื่องทรายละ
ชอบเล่นน้ำทะเล เดินลงไปทะเลเดินลงไปไม่ได้กลัวคนเลย
ใส่ได้เฉย
เขาบอกแล้ว เอาพี่เอาหยิบแปรงฟันโมเอมา
ฉีดแล้วเหรอ
ฉีดจมูกแล้วใช่ไหมลูกฉีดแล้ว
โอ้น่าตายแล้วนะลูกรีบไป
อ่ะ
ครับครับ
โมเอแปรงฟัน
เรียบร้อยแล้ว
เป็นพ่อที่ไหน
เอาช่วยลูกสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่วยลูกปูสิคะ
มัน
มันทำไม่ได้หรอกสองคน
เฮ้ย
นอกจากยกขึ้นมาได้อยู่
โอ้หนักนั่นนะ
หนักเลย
ก็ขึ้นขึ้นขึ้นคนหนึ่งยกขึ้นตรงนี้ไงนิดเดียว
อ๋อค่ะ
ขึ้นตรงคนหนึ่งนี่คนหนึ่งขยับขึ้นมานิดนึง
มันปูง่ายครับมันแค่เข้ามุมก็ถือว่าเข้าแล้วไม่ต้องยกก็ได้
มันมีหูใช่ไหม มีหู
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกก็ได้เนี่ย
อ๋อมันมีมุมเข้าใช่ไหม
เนี่ยมันมีมุมเข้าเนี่ยพอเราแค่เอามือยัดเข้าข้างล่างเนี่ยมันก็
โอ้ นะ
เวลาเราสั่งได้ไหมเนี่ยผ้าปู
ได้ครับ
สั่งผ้าปูของเขาเลย
ผ้าอย่างดีแล้วเนี่ยผ้า
เออ
สวยนะ
ค่ะ
สวยนะ
สวยค่ะ
เนี่ยโอ้
สีเทา
เรียบร้อยเรียบร้อยเลยสีเรียบดีด้วย
นะปูง่ายด้วย
ลูกชายเก่งลูกชายก็ดีว่า
ผ้าอย่างนี้
สั่งของเขามาเลยคราวหลังอะลูก
ใช่ ยี่ห้อนี้มันน่าจะ
ขึ้นไปขึ้น
นะ
ปกติออกใหม่เขาบอก
ขึ้นมา ขึ้นมาเสียบยังไง
30,000นะโอเนาะ
ใช่ปกติ30,000 กว่าแล้วตัวเนี้ย
นะ ดีไม่ได้วันรวยเลย
นี่
ค่ะ
ดีวันรวย สบายแล้ว ดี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  เออ
โอ้พอดีหน้าหนาวพอดีนะ
เอา
โน่นของแม่หน้าหนาวแม่เอาไปไหนอันนั้นนะ
หมอนแน่นนะพูดถึงหมอนดีนะ
เอ้ยเตียงใหม่อะคะที่นอนใหม่เหรอคะ ที่นอนใหม่เลย โอเค นอนนอนนอนสบายจังเลยนะคะอยากนอนที่ไหนก็นอน
ว่าจะ
โอ้ยประบาทด้วยกัน
17 จะทำยังไงโอ้โห สถานการณ์ได้เกิดคำถามขึ้นมามากมายนะครับว่า ตกลงไทยจะยังยึดแผนที่1ต่อ 50,000อยู่ไหม และยังยึดคำติงของฝ่ายไทยเมื่อปี 2505 วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2505 ว่าผมขอแก้ไปเลยนะ อ้างว่า ในเทือกเขาดงรัก
นี่เข้าห้องแล้วนี่
เห็น
หัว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 
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวก่อน
ตีนภูเขาดงรัก
หัว
ผมว่าแปลคำว่าหน้าผาต่อให้สันเขาก็ได้ครับ ถ้าคุณมองจากตีนเขาเนี่ย มันแปลว่าคุณไม่สามารถมองเห็นข้างหลังของสันเขาหรือขอบหน้าผา ถ้ามันเป็นแนวราบตรง
โหล เอาใครโทรมารับเร็ว เออ เออ
เอา
แน่ วาย
เป็นไงเป็นไง
แตกแล้วแตกอีก อ๋อ bye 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 คุณปู่สิ ม่อน ม่อน bye bye คุณปู่เร็ว ม่อนป่ายตะม่อนม่อนป่ายไหนไหมคุณปู่พาเล่นน่ะ จับไว้คุณปู่จับไว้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  ตก ตก เอาหลังลงเอาหลังลง เออเอาหลังลงนั่นแหละนั่นแหละ ไปแล้ว หัวขากันไว้หน่อยตรงมุมนะ ตก
โอ้ย
มาคุณปู่ออกมา รู้จักน้อยไป
โอ้ย
ฉันหัวเราะเยาะคนโง่ถูกเขาหลอกแล้วยังช่วยเขานับเงินอีก คิดว่าพวกนี้ใจดีขนาดนั้นเหรอ พวกเขาแค่อยากแบ่งเค้กทรัพย์สินตระกูลซู แค่พวกไร้ประโยชน์อย่างพวกคุณ คิดจริงๆเหรอว่าจะมีคนสนับสนุนคุณ
แล้วจะทำไม วันนี้ พวกแกก็ยังแพ้อยู่ดีนั่นแหละนะอีกไม่นานตระกูลซูก็จะกลับมารุ่งเรืองได้อีกครั้งหนึ่งเราจะจบให้กับตระกูลซู ฉันก็ยัง คนไม่กี่คนนี้ ให้พวกเขาตระกูลซู ล้มละลายไปด้วยกันซะ
ครับท่านประธานกำลังเทคโอเวอร์ทั้งหมดครับ
ตระกูลเก้า กิจการตระกูลหลี่ถูกอายัดทั้งหมดแล้วเหรอรีบไปพยุงหน่อยสิไม่งั้นเดี๋ยวก็ล้มอีก
เออเออเฮ้ยระวังระวังพ่อ
คุณเว่ยได้โปรดเมตตาด้วย เมื่อกี้ผมหน้ามืดตามัวไปหลงเชื่อคำพูดของตาเฒ่าตระกูลซูเข้าเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิด
คุณเว่ยให้ทางรอดกับตระกูลหวังด้วยเถอะต่อไปเนี้ยตระกูลหวังจะเป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งต่อหน้าคุณนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดนผีเข้าคำพูดเมื่อกี้ไม่ใช่ผมพูดยกโทษให้ผมด้วยคนอย่างพวกแกอยู่ในตำแหน่งนี้มานานเกินไปสุขสบายมานานเกินไปที่พวกแกเจอจุดจบแบบนี้เป็นเพราะความโลภของพวกแกเอง เป็นเพราะแกไอ้เฒ่าซูฉันไม่ปล่อยแกไว้นะ
เฮ้ยพ่อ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 เวลาเล่นพ่อจะมาเป็นลมไม่ได้นะรีบตื่นขึ้นมาคิดหาวิธีสิดูพวกเขาสิ
อย่าแกล้งทำเลยตาเฒ่าต่อให้แกแกล้งเป็นลมก็เปลี่ยนแปลงการที่ตระกูลซูล่มสลายไปแล้วไม่ได้ โย แกล้งทำจริง
คอไม่แข็งแล้วยังจะดื่มเยอะอีก
สนุกไหมคะ
คุณจะทำอะไร
อย่าไปนะ
จะ bye bye แค่คราวนี้ออกเนาะ เดี๋ยวให้นะ bye bye ก่อนแล้วออกเลย
Teletubbies love going fast. Teletubbies love going slow. And the Teletubbies love each other very much.
ช้า
แน่ไม่ทันเลยโอ้ยเอานั่งใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่ลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นั่ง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 เอ๊ะถึง
นั่งใหม่เอานั่งนั่ง
ตึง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 แต่ดูดิดูดิดูยากทำเลย เว้ยเว้ย
วันวัน
เอ้ยไม่ใช่เว้ยดิ วันไฟดูดิดูดูว้าฮ่า
อ้า วบอดบอด
มึงลัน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 
นอนนอนเอ้ยเอ้ยหัว คอหักคอหัก
ไม่กระแล้วกระแล้ว สะบัดสะบัดสะบัด
พอแล้วพอแล้ว
ไม่กระแล้วกระแล้ว สะบัดสะบัดสะบัด
พอแล้วพอแล้ว